สวัสดีค่ะ วันนี้เพจริบบิ้นแดงนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะ มาชม กวักมรกตใบด่างนะคะ แล้วก็ เมื่อเข้ามาชมแล้วก็จะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ริบบิ้นแดงเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะ มาแยกหน่อนะคะ เพราะตอนนี้คือหน่อเยอะมากๆนะคะ จะพามา แยกกันนะ ว่าวิธีแยกหน่อของกวักมรกตด่างเนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยว่าหลังจากที่เราแยกแล้วนะคะ อายุประมาณกี่วันเขาถึงจะเจริญเติบโตดี วันนี้ก็นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ ก็ความสวยงามแต่ละใบนี้ก็จะแตกต่างกันนะคะ กระถางนี้ก็คืออยู่ในกระถางของ เป็นกระถางดิน <laughs> ดินเผา นี่นะคะ แล้วลายของสีที่ต้นนี่จะเป็นสีจัดมากๆ สวยงามมากๆ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ชมกันแบบ เห็นกันชัดๆเลยนะคะ เลี้ยงแล้ววงการนี้เข้าแล้วออกยากนะคะ รา ราคาไม้อาจจะลดแต่บางตัวเนี่ยมีคุณค่านะคะ ไม่สามารถที่จะ ราคาจะลงมาได้เลย ไม้บางตัวก็เป็นไม้ไทยนำโชคอย่างกวักมรกตตัวนี้ก็ยังเป็นไม้ไทยๆอยู่ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าได้มาอยู่ในความครอบครองของเราอะค่ะ ก็จะนำมาซึ่งโชคลาภนำมาซึ่งความเป็นมงคลนะคะ ริบบิ้นแดงก็ดีใจมากเลยที่วันนี้ได้รับน้องมา ไปเดินทางไปรับน้องมาด้วยตัวเองด้วยนะคะเนี่ย เพื่อกลัวน้องช้ำถ้าส่งทางไปรษณีย์นะคะ อ่า ยังไงเดี๋ยว ฝากติดตาม ริบบิ้นแดงไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทำ แยกหน่อกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ